เห็นแล้วเหรอ
ใช่ นั่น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  นั่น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 
นั่นไงอุ้ยตัดดิ
ตบ
เป็นไงใหญ่นะใหญ่
ขนาดติดยา โอ้
จับ
อืม
ไป
ไปเร็ว
ครับ
ดันดันดัน โอ้ไม่โดน เช้านี้ที่เขื่อนอุบลรัตน์ นี่มาใหม่แต่ชาติ ออกมายามเช้าแล้วนะ แดดออกแล้ว นี่กำลังขับเรือเลาะหาคอกอยู่นะ หมายแรก บรรยากาศ ลมแผ่วๆแต่เช้าเลยวันนี้
นั่นไงลอยๆเลยเนี่ยนี่หน้านี้
ตรงๆเลยเหรอ
โอ้ใจเย็นพี่
ใช่ไหม
ใช่
ไม่เห็นไม่ใช่อะไรหรอก ลอยๆเลยใช่ไหม
หญ้ามันแรง ดูแนวขวดร้อยนะ
นั่นน่ะ
ร้อยแล้ว
ดันดันดัน
ห่างเลย ร้อยแล้ว
ดันดันดัน
ห่างเลย
ก็มันไปตีอะไรอย่างนี้แล้ว
ต่อแล้วพันอีกนะ
พันที่
เรียบร้อย
กูว่าไอ้คนเนี้ย ทำเรื่องเสียประจำ
ได้อะไรไหมเนี่ยวันนี้ ได้หา
คนไง
มันกวนมันไม่ว่ามันกวนกูเนี่ย โอ้
กวนมึงกับกวนกูด้วย
อืม โอ้
กวนมึงกับกวนกู
อืม
จับไปเก็บรีบเก็บเลยมันไม่ตามมาถึงขนาดนี้เก็บไปย้ำไป ร้อยร้อย ยังพี่ ตาม ลุยไปนะ
เข้าป่าเลยแต่ลำเดียว
มันต้องช่วยขยี้ก่อนเฮ้
ไป
นั่นซ้ายเอาตี
เห็น
โอ้โห
โอ้ตีเลย
เอาตี
ไม่เห็นกินเห็นกินนะ
ไปดูเลยเหรอ
ไปนั่นละเข้าร่องนั้นละ
ในช่องใช่ไหม อยู่ในช่องหรือปลาย
ในช่องผักบุ้งนี้ ยังไม่ถึงซ้ายนะเมื่อกี้มันขึ้นก่อนนี้
ไข่หรือเปล่า
ไปปลายเหรอ
ใช่ช่องนี้เมื่อกี้เดี๋ยวมันน่าจะออกซ้ายเลย
ไข่เปล่า เปล่าเห็นเหมือนจิบ
โอ้โห
นี่มีเซ็ต
เนี่ย
น้อง
ปิ
โดน
วลม
โดนโดนตัวอะไรโอ้โห ย้ำไหม
เขามีมากเลยใจเลยนะ
เหมือนกันจะยอดกลับมานะ โอ้ขึ้นนู่นเลย
ไม่แน่ใจว่ะ
สวย ไม่เหลือ ลองตกใกล้ๆลูกมันนะ
เลาะคันนาไปว่ะ
พอตะกี้เราตกข้างลูกมันมีอาการนะ
ดูแล้วมันเลาะคันนาไปว่ะ
เดี๋ยว
ตี
ตายมาเดี๋ยวอะไรเนี่ยเอา เฮ้ยยังไง
สียังสวยอยู่เลยอ่ะ นั่น มีไม่หนีแล้วก็ไม่กัด แม่ไม่เข้าลูกนี่หมายความว่าไงเนี่ย แม่โดนสอยไปแล้วเหลือแต่พ่ออ่ะ ลูกมันวิ่งแปลกๆอ่ะ วิ่งนู่นอ่ะ แวบแวบแวบไปละ วิ่งแปลกๆไง ต้องเริ่มขยี้ใหม่ ต้องขยี้ มีตัวอยู่อะ ต้องเอาให้ตั้งสู้ให้ได้อะ ปลามตบอยู่อะ แล้วก็ตีมาข้อมอีกแล้วตัวเองดำมา
รักและผูกพัน
แล้วก็พันแล้วก็แกะอยู่พักนึง แล้วก็ให้ปลาหนีเข้าป่า
ตลอด ไอ้นี่ตลอด
ออกเลยไปไหนเล่นหนีปลายาก
ว่าเจอโหเจ็บหน่อย ปลาจะกินช่วยไม่ได้
มีจังหวะเจอก็เจอกัน
เฮ้ยเคาะเคาะเคาะพี่ยุ้ย นี่
นี่เห็นไหม
เจออะไรเงี้ย
แดงเลยอะ
แดงแป๊ดเลย
แล้วก็มองอยู่ข้างนอกเพราะว่ามัน พาลูกไปเล่นนอกเลย
เสียงดังด้วย
นะ
กินเลยครับ
ปลาสองตัวแล้ว ไม่เอาเลยเหรอ ใจเย็น ให้มันออกมาข้างนอกก่อน มันก็ออก
หน่อยนี่
บุย บุย
เอาเร็วเอาเร็วเอาเร็ว
เจ็บจ่อยมันกลัวแล้วอะไรวะนะพี่ยุ้ย
มันจะกัดก็กัด มันจะกัดนี่แหละวัดเบดจะได้ปลาวัดเบดวันนี้แหละ
ดันแล้วดันแล้ว
ดันแล้วมันดันแล้ว
จะโผล่มาให้ตีหรือเปล่านั่นแหละกลัวมันจะมุด
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยดันมันออกไปนะ
เท่
เสร็จแล้ว
ใช่
ครับ
นั่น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 
เสร็จแล้ว
ใช่ นั่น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  นั่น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  นั่น นั่น ตบตบไม่กัดดุชิเป่ง
ดุนะเนี่ยเพราะเราไม่เคยเจอตีขนาด มันก็ตบเราเนอะแต่เราไม่ได้
ดูดิเอาอ่ะ
ยุ้ยว่ะ
เอา
ของใครวะพี่ยุ้ย
กระทะกระทะกระทะ ตายเนี่ยตาย
ไม่ได้ชอบแบบนี้ชอบไอ้นั่นน่ะ ชอบบัตเบดคืนเลยนี่ ปล่อยคืนเลยแล้ว
ตามเบ็ดโถย
ดูคลิปดูแบบเนี้ย พี่ ที่ตกมา
ปลาอะไรจิบก็ไม่รู้
ไม่เห็นฟังแล้ว อะไรมาก
ออกแล้ว ร้อย วัดเบ็ดเลย
ดูเรื่อง
นั่นไง
อุ้ยตัด
ตบ ตบ
เป็นไงใหญ่นะใหญ่ตัวนี้ใหญ่ ตัวนี้ใหญ่เลย
ตบตบ ดุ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 
ตบกันเต็มเลย ไม้เดียว
กัดเลยเนี่ยมันกัดเลยเนี่ย
เป็นลมนี่สิ
ไม่ถ่ายไว้ป่ะนะ
เราแยกที่มันไม่ได้โอ้แล้วร้อย
ไอ้น้องหนุ่ม
บุ้ม
น้องหนุ่มแดง น้องหนุ่มชอบไปสอง
อะไรวะ นั่นไง
นะ
อะไรวะ
ขนาดติดหญ้า
มันติด
มันติดไอ้นี่นี่
ไม่ติดอันนี้ไปดู
มันติดกิ่งไม้เนี่ย
ขนาดติดจริงไม้ดูดิ โหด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 ปลาสองตัว
อยู่ไหนวะ
เดี๋ยวเราอยู่ต้องก่อน เรียบร้อยแล้ว อุ้ยให้น้ำหางเรียบร้อยแล้ว อุ้ยให้น้ำหางเยอะย้ำย้ำ
เจอกันเพื่อน
ตีไปได้
ได้ดิได้
บึ้ม
เรามันขาล้ำอยู่แล้วพี่ชอบ ชอบมันชื้น เสียหมายเก็บไว้ก่อน
เก็บของ
ว่า
ไปมันขึ้น
นู่นโอ้โห
นู่น ตายตาย
สวย
เรียบร้อยเรียบร้อย อุ้ม โอ้โห มันก็ตกปลาทะเลเลยนี่ ตีแล้วกอเลยสปินเบตอะ
ยัง
ปลาเบตอะ
เดี๋ยว ต้องขยี้ไปก่อน
นู่น โอ้โห
โอ้
อะไร
ติดเบรกวะเนี่ย
ยุ้ย
ไม่ดึงไม่ดึงลงไป
ตายดีกว่า
หนีแล้ว
โอ้โหหนุ่มแล้วเรียบร้อยแล้ว
บุย
เรียบร้อยแล้ว
บุย
เก็บเลยเก็บโอ้โห
โดนแล้วหลุดก็ว่าไปอย่างยังไม่โดนเลยนี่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 
เออนี่นี่นี่ สวยเรียบร้อย
โอ้โห
สวยเรียบร้อย
โอ้โห มันเกาะไอเนี่ย มันเกาะผักบุ้งอะ
อะไรพี่เล่นอะไรป๊อป
เรียบร้อยเรียบร้อย ปึ้มใกล้เลย
พี่เล่นอะไรป๊อป
ไปเด้อไปเด้อ
พี่เล่นอะไร ตีไปให้กลับไปนี่ปล่อยจับให้
ไม่ให้ เรือถอย
อาจจะไปกินหัวเรือนี่เลยก็ได้
ดันใส่ทุกไม้
นู่นนี่
เด็ก ไปไหน
อุ้ย
ย้ำเลยย้ำมีเบ็ดย้ำเลย
ลงไปแล้วว่ะ
ย้ำเลยย้ำเลย
แรกๆมันตกขนาดนี้ก็สวยนะ
โบกลูกโคตร
แล้วเริ่มรู้
ใจ
เหยื่อแล้วว่า เหนียวว่ะ
ตีใกล้เลย
มันกดนานแต่มันไปไม่ไกลนะ
นะ
เมื่อกี้มันขึ้นนี่เองใกล้ๆเลย
ได้ เนื้อ
นั่น
ตาย ย้ำไปย้ำไปมันย้ำไป จะขายได้เชื่อเลยครับไฟฟ้าไม่ยาก
โอ้โห
นี่
ปิวขนาด spinnerbait ยังปิวอะ ไม่เอาอะ
เอาหัวแล้ว
บีก่อน
เอา เด็ก
บีก่อนบีก่อน จิบ
ร้อย
ไม่เอาอะ
ย้ำเลยย้ำออกมาหน่อย นี่ไง
โหต้องตีเผื่อลมด้วย
ย้ำใกล้นั่นแหละ
ไม่เอาเลยเว้ย
ไม่มีอ่ะมันต้องนอนกับหมา
นอนแล้ว
อยากให้มันตก อยากให้มันออกมานะมันไม่เห็นเลย
เป็นอย่างที่คิด ออกมากลางแล้วก็หายเนี่ยเป็นอย่างที่คิด หลอกให้อยากแล้วก็จากไป
เสียว หนักขนาด บึ้มบึ้มบึ้ม
มันไม่กัดอ่ะมันก็ไม่แปลก
จับไม่ดู
มันกัดทีเดียวตายห่าไปแล้ว มันตบอย่างเดียว อันนี้มันรุ่นไหนแล้วเนี่ยคอกอะ คอกนี้มันรุ่นไหนแล้ว รุ่นแรกรุ่นสอง
ตาม
สามแล้วโอ้โห
มันออกมาเรื่อยๆอ่ะ
มหาศาล เนี่ย ใหญ่ เริ่มเลย อยู่ๆก็โผล่มาเฉย ตีตั้งนาน
ก็นึกอยากเห็นมันเยอะจริงนะ
แต่ตัวเยอะมากเลยฝูงเนี้ย เม็ดเนี่ย ใช่ไหมเม็ดขึ้นเนี่ย นั่นน่ะเม็ดไปขวาน่ะ เนี่ยเม็ดเนี่ย ให้ดูเม็ด <laughs> จะดูว่ามันขึ้นนั่นขึ้นแล้ว
ตั้งลำให้นะ ถือดีๆนะ
มันไม่ใช่อย่างคอกเมื่อกี้สองสามไม้ตบอะ หนีแล้วเด้อไตหนีแล้วเด้อ เริ่มขึ้นยิบเดียวแล้ว
ใต้น้ำ
มันจะดันหนีแล้ว อย่าเพิ่งใต้ใจเย็น ยังไม่ตั้งเลยอ่ะตั้งสู้กันสิ สองคนมันได้เปรียบตอนเราช่วยกันกดมันเนี่ยโอ้มือไปโดน
โอ้ยยันไปลึกเลยนะ
มือหมุนอีก
ว่าอยู่ข้างเอง
ก้อนสวยอยู่นะ แต่มันหนีจะเข้าเมื่อกี้เปล่า มันหนีจะเข้าเมื่อกี้เปล่า
ไปแล้ว
ใจไหวเบสโดนแล้วครับ
โอ้ย มา
เฮ้ยมิน
อย่ายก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 นะ
โอ้ยเข้าเต็มกามอ่ะตัก
เดี๋ยว
ฮะ ทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยว
<laughs>
ติด โอ้ยเอา
เฮ้ยโดนด่าเลยก็ตอนนี้กูมึงเอ้ย
ค่อยๆเล่นไปก่อน
ปล่อยมันเลยเหยื่อตักเลย มันเกาะอยู่นั่นแหละ อ่ะ เดี๋ยว
ตายตามปลา
อ่ะ
เอาหย่อน
JY เบส
เริ่มเลย
อือหือ มันเริ่มอะไรละน้อง
นี่แหละได้แล้ว
ได้อยู่ 4 โล 4 โล เอาถ่ายรูป
เอาเหยื่อเข้ามา
เก็บไปเลยเก็บไปเลย
ถ้าหลุดนะมึงโอ้ย
มีนุ่มเลยนะ
ถ้าหลุดนะมึงโดน
เก็บ
เดี๋ยว
มาแล้วไหนว่าไม่โดนเจเป็ด
วันนี้พี่ชาย ได้
โอ้แข็งแรง ลูกไปไหนแล้ว เราจะปล่อยให้ไปเลี้ยงลูกต่อนะครับ ปล่อยทุกคอก ใหญ่เล็กแล้วปล่อยหมดขอให้เป็นคอก แข็งแรงก็ไปเองนะ ให้แม่พักหายเหนื่อยสักแป๊บนึงนะ บ๊าย บาย